สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
กลับมาในช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามเกษตรกรคนเก่งค่ะ เป็นสองสามีภรรยาที่อยู่จังหวัดสกลนครนะคะ เขาได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันนี้นะคะ พื้นที่การเกษตร ยี่สิบห้า ไร่
ค่ะ
ได้ถูกบริหารจัดการอย่างเหมาะสมมีรายได้ที่หมุนเวียนที่สำคัญมีอาชีพที่ยั่งยืนด้วยนะคะ
อา
ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับโอ้โหบ้านหลังนี้นะครับตั้งแต่เดินมาเนี่ยเห็นทั้งนาข้าวและเห็นผักสดๆเต็มไปหมดเลยครับนี่ก็เป็นถั่วฝักยาวเอาไว้ส้มตำก็ได้เอาไว้แกงก็ได้แหมครบเลยทีเดียวครับเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านดีกว่าครับว่าทำไมถึงทำเกษตรแบบนี้ครับมีทั้งข้าวมีทั้งผักมีทั้งเลี้ยงสัตว์เยอะแยะมากมายเลยตามผมมาครับคุณผู้ชมครับอ่ะอยู่นู่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือคุณลุงโสภิตกับคุณแม่สมดีนะครับจริงๆแล้วผมอยากรู้มากว่าในพื้นที่บ้านทั้งหมดมีกี่ไร่ฮะ
ยี่สิบห้าไร่
ยี่สิบห้าไร่มีลูกสาวไหมครับ <laughs> มียี่สิบห้าไร่นะครับก็ก็แบ่งพื้นที่ในการทำเกษตรเนาะเมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างครับกับการทำเกษตร
แต่ก่อนนะปลูกเรื่อยเปื่อยไป
ไปทั่วเลย
ไปทั่ว <laughs> จ้า
อยากจะปลูกผักอะไรก็ปลูกอยากจะปลูกข้าวตรงไหนก็ปลูกแล้วยังไงต่อครับ
จ้า ไปศูนย์ศึกษาภูพานค่ะจ้า
ไปเรียนรู้ศูนย์ศึกษาภูพานไปไปเรียนรู้อะไรครับ
ก็มีต้นไม้มีอะไรสามสิบสามสิบอะค่ะ ก็เลยอยากปลูกทฤษฎีใหม่ค่ะ
อ๋อเป็นทฤษฎีใหม่ในการแบ่งสัดส่วนของการทำเกษตร
จ้า จ้า พออยู่พอกินนะคะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อ๋อดีจังเลยครับ สามสิบ สามสิบ สามสิบแล้วก็สิบถูกไหมครับทฤษฎีนี้
จ้าจ้า
อยากรู้แล้วครับว่าบ้านคุณป้าสมดีกับคุณพ่อโสภิตแบ่งสัดส่วนยังไงกับการทำเกษตรพาผมดูหน่อยได้ไหมครับเชิญเลยครับไกด์กิติมศักดิ์ครับ
คุณลุงโสภิตและคุณป้าสมดีได้นำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์กับพื้นที่ของตนเองที่มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่ที่มีสภาพเป็นพื้นที่ลุ่มครับ ขาดแคลนแหล่งน้ำจึงเริ่มต้นขุดสระในพื้นที่ของตนเอง เพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำ ขุดบ่อเลี้ยงปลา และนำน้ำมาใช้ในการเพาะปลูกด้วยครับ โดยมีขนาดประมาณ หนึ่ง ไร่จำนวน สอง บ่อ และเลี้ยงปลากินพืชเพื่อบริโภคครับ
โอ้โห อันนี้คือสระเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลา
ปลาอะไรครับ
ปลานิล
ปลานิลด้วยเหรอฮะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนด้วย
ครับ
มีปลาอะไรครับ
ปลาดุก
ปลาดุก
มีทุกปลาอยู่นี่
มีทุกปลาเลยฮะ
ปลาผสม
ครับ
ปลาเจลา มีไหมฮะ
ปลาสวายก็มีนะ
อ๋อปลาไม่เล่นมุกกับผมด้วยแฮ่
ส่วนนาข้าวนะครับ คนไทย รับประทานข้าวนะครับรับประทานข้าวเพราะฉะนั้นเราต้องมีพื้นที่นาข้าวด้วยนะครับในพื้นที่นาข้าวเนี่ยก็ก็ควรจะมีพื้นที่สักเท่าไหร่ที่จะทำให้ข้าวพอกินอันนี้ก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกัน ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามนะครับก็คือพืชสวนพืชไร่ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นพื้นที่ที่ เป็นการจัดการพื้นที่เพื่อให้มีรายได้เสริมมีรายได้ แบบยาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ผลนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชที่อายุยืนต่างๆก็จะมาอยู่พื้นที่ตรงนี้แล้วก็พวกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับเพื่อจะนำไม้มาใช้สอยในพื้นที่ในแปลงของเรา
ในส่วนของนาข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพืชสวนพืชไร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลุงโสภิตและคุณป้าสมดีแบ่งพื้นที่ สิบห้า ไร่มาทำนาปีเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวและข้าวอินทรีย์ขายตามออเดอร์ ส่วนบริเวณคันนาปลูกไม้ผลและพืชผักสวนครัว
และส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็คือที่อยู่อาศัยนะครับ คำว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยคือไม่ใช่แค่บ้านนะครับจะเป็นทุกอย่างนะครับที่จะเป็นแหล่งโปรตีนแหล่งอาหารแหล่งรายได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น โรงเห็ดนะครับคอกไก่คอกหมูพวกนี้นะฮะหรือว่าการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบในกระชังในท่อซีเมนต์อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างหลากหลายในพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้าน
คุณลุงมีไก่พันธุ์อะไรบ้างครับ
พันไก่งวง
ไก่งวงเนาะ
มีห่าน
มีไข่ด้วย ว้าว อุ้ย มีหมูดำ
ข้าวของเราเนี่ยสี
ข้าวสารก็ให้ไก่ลำนี่คือเราสีมาแล้วเหลือลำแล้วก็เอามาให้หมูกิน
ให้หมูกิน
เรากินได้ไหมครับ
คนมันจะต้องกินแล้ว
<laughs> โอเคคนไม่ต้องกินแล้ว
ข้าว
โอ้ชีวิตเป็นไงบ้างครับ มีความสุขไหมครับ
ก็มี
ก็ดีค่ะ
เนาะ ทำไมรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ต้องอะไรมากแล้วอ่ะก็คืออยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอกินน่ะเหลือก็จำหน่ายจ่ายแจกแล้วก็ไปขายบ้างเนาะ
จ้ะ จ้ะ เดินตามรอยพ่อค่ะ รู้สึกภูมิใจค่ะที่ก็เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ
นี่แหละครับคือคือทางทางเลือกและทางรอดของของพี่น้องเกษตรกรหรือว่าของประชาชนชาวไทยเลยว่า ถ้าเรานะครับ หันกลับมานะครับยึดถือกับสิ่งที่พระองค์ท่านได้พระราชทานไว้ตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนั่นแหละคือโอกาสที่เราจะ มี ทางรอดกับภาวะวิกฤตต่างๆได้นะครับเพราะว่าเรา มีความมั่นคงทางอาหารมีรายได้รายวันรายเดือนรายปีแล้วก็ มีความสุขนะครับกับสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติเป็น วิถีเกษตรจริงๆนะครับที่เป็นวิถีดั้งเดิมของเรามาแต่ไหนแต่ไร
การจัดสรรพื้นที่เกษตรตามทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นการจัดสรรพื้นที่ตามหลักภูมิประเทศและภูมิสังคมเพื่อให้เกษตรกรมีแหล่งอาหารไว้บริโภคเหลือจึงแจกจ่ายและก็สร้างรายได้ต่อไป
การนำทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในหมู่บ้านรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับเป็นความสำเร็จในการเผยแพร่แนวพระราชดำริด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานให้กับปวงชนชาวไทย
ส่วนในช่วงหน้านะคะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่ดูแล้วมีเขาเรียกว่ามีกำลังใจมีพลังใจแน่นอนเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่เกิดความเข้มแข็งนะคะแล้วก็พัฒนาผลผลิตให้เป็นที่ต้องการของตลาดได้นั่นคือที่หมายปลายทางสำคัญรายได้ที่เข้ามานั่นเองเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามชมกันค่ะ
อืม ค่ะ